สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค เวทีแห่งนี้เสียงดียังไม่พอต้องขอโชคช่วยเพียงคุณพกเสียงร้องและพาดวงมาต่อสู้จนชนะได้เป็นแชมป์เข้าไปเสี่ยงโชค เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมอบเงินรางวัลเติมฝันเพิ่มกำลังใจให้มีพลังในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับ
ไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค รายการที่มอบความสุขผ่านเสียงเพลงให้กับคนไทยทุกๆคน และวันนี้ครับกับอีกหนึ่งความสุขกับศิลปินเสริมโชค นักร้องนักแต่งเพลงระดับตำนานแห่งยุค แปดสิบ อาแต๋ม ชรัส เฟื่องอารมณ์
รู้รู้เธอนั้นมีคู่ใจ ใหญ่ที่ไม่ลืมเธอ
อายุร้อยหนึ่งปีแล้วแต่ยังคงแข็งแรง นี่ไปเรียนเชิญด้วยตัวเองนะเอานี่เรื่องจริงนะ
แล้ววิธีการเชิญทำยังไง
ก็เอาของไปเสิร์ฟจนเมา
หลายแก้ว
กาแฟ ไปกินกาแฟ
และไรอันจะฝ่าด่านโจทย์เพลงสุดหินไปได้หรือไม่
เพลงอะไรที่ไรอันไม่ถนัดในนี้เลยที่สุด
หลงป่าครับ
แม่ค้าตาคม
หยุดครับ
หยุดครับ เพลงเฮ้ย
และเกิดอะไรขึ้นกับการเสี่ยงดวงลุ้นโชคครั้งแรกของอาแตม
ถ้าได้ศูนย์คือได้สามสิบบาทน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์
จริงป่ะ
จริงครับ
อะไรเอ่ย
ช่วงหน้าสนุกแน่นอนครับ